โอเค
ให้นะคะ อ่ะเรามาให้น้อง
เขียวเหมือนกัน
ใช่ เมื่อกี้พี่แนนแอบเห็นการ์ดด้วยนะ เออ ใช่ไหมมีการ์ดไหมอะ อ๋อ น้องมิกแบบรบกวนน้องมิกอ่านการ์ดนิดนึงได้ไหมอะฉันฟังไม่ออกเลย
รับหน้าที่ส่งมอบแทนพี่สาว
อ๋อ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ของ
ของพี่เหมียว
นี่ก็จริง ดอกไม้พิเศษจากคนพิเศษ พี่เหมียวพิเศษไหมคะ พิเศษใช่ไหม และให้โดยคนพิเศษด้วย อ๋อ น่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะ
อ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปจ้ะฉันจะไปหามุมไหนอยู่ดี ถ่ายเลยถ่ายแทนพี่เหมียว
เอาจริงทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ ปกติแล้วว่าจะ วันเกิดเราเองอะไรเงี้ยแต่ต้องมาร่วมวันเกิด ของมิกซิลอะไรเงี้ย
อ่าพี่เหมียวติดภารกิจต่างประเทศนะคะ มาไม่ได้ พี่เอิร์ธก็เลยเป็นตัวแทนมอบดอกไม้แทนให้พี่เหมียวนะคะ อ่ะชิดๆกันหน่อยทำท่าจับดอกไม้ ฉันอยากจะกระโดดลงเวทีไปเลยอะ โน้ดอกไม้หวานมาก หวานไหมล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่เอิร์ธด้วยครับขอบคุณครับเอาทุกคนตบมือให้พี่เอิร์ธหน่อย
ขอบคุณพี่เอิร์ธนะคะ thank you มาก
ขอบคุณขอบคุณครับ
อ่ะ นอกจากดอกไม้ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาอึ้งกับดอกไม้อยู่หรอ
ฮะ โอเค อึ้งอยู่
อึ้งอยู่ มีอีก
มีอีก
นอกจากดอกไม้ของคนพิเศษแล้ว เออคนพิเศษเขานั่งรออยู่ รอก่อน รอก่อน ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ นอกจากดอกไม้ของคนพิเศษแล้วเรา